มาวันนี้กูจะมาบอกนะว่ากล่องของขวัญทำอะไรได้นะไอ้กล่องของขวัญส้นตีนนี้นะซึ่งกล่องนึงมันได้ประมาณ25 point กูมีทั้งหมด970 point ซึ่งในคลิปนี้กูจะมาใช้มันให้หมดเลยนะเพราะว่าตอนแรกกูว่าจะเก็บไว้จนถึงอีเวนต์มันใกล้จะหมดหรือว่าก่อนวันหมด1วันนะแต่กูไม่เก็บแล้วกูไม่ดองเหี้ยอะไรของเกมนี้แล้วไอ้สัตว์กูใช้หมดเลยนี่แน่มากดใช้ตรงนี้นะมันจะได้ทั้งหมด 20,000 กว่าแต้มประมาณนั้นแล้วเคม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 แม่งให้หมดเลยอ่ะเหี้ยมันไส้ใหญ่ เอาไอ้เสร็จแม่งกูข้างแล้วนะไอ้เหี้ยนะมันก็จะได้ของประมาณนี้นะเดี๋ยวกูจะบอกแบบรวดเร็วเลยนะกูคลั่งแล้วตอนนี้เด้เราได้นี่มา14อันนะมันน่าจะสุ่มเอาแหละแล้วเราก็ได้นี่มาตอนแรกน่าจะมี5อันเราได้มา7อันนะนี่อันนี้มี นั่นแหละประมาณนั้นแหละแล้วก็ได้ไข่กระโปกไอเซน45อันจัดมาไอ้เชี่ย <laughs> ไอเซนสุ่มกันต่อ ไปกันต่อเย็ดแม่ มันแลกไข่มาแล้วเราสามารถกดสุ่มตรงนี้ได้ไหมวะ เอ้ยได้เว้ยมาเอาตรงนี้ดีกว่าวะตรงนี้แม่งมันกว่าวะแม่งฮึบฮึบฮึบไอเซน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 กูไม่สะสมอะไรแล้วกูไม่ดองเฮียอะไรแล้ว กูไม่เอาอะไรแล้ว แม่ง เอ้ยเหลืองเหลืองมาว่ะเหลืองเหลืองมาว่ะโอเคเหลืองเหลืองมาน่าจะเปิดได้อีกรอบมั้ง แล้วก็เหลือไอเศษ reroll 14อันนะเดี๋ยวกูจะเอา unique โชว์เลยเอาตัวอะไรดีวะ เอา unique โชว์เลยเดี๋ยวกูจะกดบูมาไปก่อนกดบูมาไปก่อน สัก4รอบนะมันมี14อัน เพราะว่าเศษมันต้องใช้5อันเว้ยโอเคเปิดนี้มันหมดก่อนเปิดแม่งให้หมดเลย มาเหลืออีก4รอบ3รอบ ไอเซนมาแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยกูว่าไอเซนมาแล้ว เอาดิ อีก2ทีเอาดิ ตูมโอ้โหลูฟี่พ่อมึงไอ้เหี้ย อ่ะหมดตูดหมดดาร์กไปต่อไป นะแล้วเหลือชิ้นยังเหลือ5อันไว้เปิดอีกเปิดแม่งให้หมดเลยเอายังเหลือเปิดให้หมดเลยไม่ต้องเหลือเหี้ยไม่ดองอะไรละ ไม่ต้องดองต้องดองแล้วไอ้เกมบ้าเนี่ย แม่งยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิดนะ แต่ถามว่าเล่นไหมก็เล่นเหมือนเดิมมากูอยากได้ไอเซนนะไอ้เหี้ยแม่งบอกให้กูหน่อยเถอะ โอเคมาท่านวิสเราจะเอา unique โกคูดีไหมโอ้โหเราเป็น golden แล้วว่ะเบจิต้าไม่เอา เอาเป็นเอาโกคูร่างนี้แล้วกันนะนี่สูตรนะเว้ยดูสูตรเว้ยกดนี้ กดนี้ต่อไปเอาเซดีโลกดนี่กดนี่ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนี่มันเป็นสูตรเว้ยมันจะเอา golden ให้เราเว้ยเราต้องเอานี่แล้วก็กดนี่กดนี่ แล้วก็สุ่มไป1 2ไม่ออกไปโกคูต่อครับเชื่อพี่ไอ้น้องสูตรนี้ unique มาแน่นอนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยดีวายเป็นไงล่ะจิตแม่ไอ้ควายเฮียมาทำเฮียอะไรสัตว์นะดีวายกับ golden ไหนเดียวกันวะ นะดีวายกับ golden ไหนเดียวกันวะนะสูตรนี้ได้ผลไหมน้องสูตรนี้ได้ผลไหมแม่งลุงออกเลยเดี๋ยวต่อไป ใช้สูตรเดิมนะกูเหลือกี่ reroll มาเดี๋ยวดูก่อน แม่งเอ้ยโกคูไม่มีแล้วว่ะ เอาบูมาเอาบูมาเหมือนเดิม บูมาอยู่ไหน เหลืออยู่7 reroll โอเคจะสุ่มตัวนี้ ไม่เอาเดี๋ยวมันจะออก unique เราเปลี่ยนเป็นนี่เราตัวไหนวะแม่งไม่มีตัวจะสุ่มแล้วอ่ะกูจำได้กูมีตัวนี้1ตัวอีก1ตัวนะไอ้ Dark Mage อ่ะ มี2ตัวนี่ไง จะสุ่มตัวนี้ เฮ้ย ไม่เอาครับไม่เอาต่อไปปูม่านี่มันเป็นสูตรไอ้น้อง แล้วก็กดอันนี้ มาเลย1ครั้งเปาะแม่สวยแล้วสีม่วงนะมันเป็นสีม่วงสวยๆเลยแบบขั้น3มาต่อไปเอา unique มาให้กูเดี๋ยวนี้ พูดเหี้ยอะไร golden ไอสัตว์ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์แม่งโอ้